ขายที่ดินทำเลทอง ใจกลางกรุงเทพใกล้ถนนพระรามเก้าสำหรับนักลงทุนและผู้ที่มองหาที่ดินทำเลศักยภาพสูง ห้ามพลาดกับที่นี่ค่ะ กับที่ดินเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ตารางวา ขนาดหน้ากว้างที่ดิน เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหก เมตร ลึก เจ็ดสิบสองจุดสองแปด เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในผังเมืองสีส้ม หรือประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัย ทาวน์เฮาส์ โรงแรม เข้าซอยพระรามเก้า ซอย สิบสาม เลี้ยวเข้าทางสาธารณประโยชน์เพียง แปด เมตร การคมนาคมสะดวก ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีน้ำเงิน สถานีพระรามเก้า และยังมีสถานที่ชื่อดังใกล้เคียงมากมาย เช่น Fortune Town เซ็นทรัลพระรามเก้า เอสพลานาดรัชดา สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ วิทยาเขตประชาอุทิศ โรงพยาบาลกรุงเทพ วัดเทพลีลา หากสนใจสามารถติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก หก ห้า ห้า เก้า คุณวรวุฒิค่ะ